สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ นี่อยู่กับเราช่อง พังอุ้มบุญนะครับ เฮ็ดพี่น้องเฮ็ด เกิดตั้งกี่สั่งกินบ่ได้หรอครับพี่น้องนี่ กินบ่ได้ครับ เฮ็ดเกิด ตั้งกี่สร้าง ฝนลิ้นมาแน่ ฝนตกมาแน่ครับ ชุ่มชื่น ถือกันนี้ก็ เฮ็ดบงขึ้นพูดแม่ฟ้าใสทั้งพุ่นครับ แม่ฟ้าใส ตกมาคราวหนึ่งครับ ตกบนดอกพี่น้องฟ้ากับบ่ห้องตกมาซื่อๆตกบ่แห้ง แต่ตกมาเรื่อยจังซี่ก็ดีครับ พอมี น้ำหล่อเลี้ยง หญ้า เนาะครับ บ่ตาย หญ้าสิบ่แก่บ่ตาย สดชื่นขึ้นไปเรื่อยๆ อุ้มบุญ อุ้มบุญอยู่ทางนี้ครับ เข้าห่มแล้วครับ เพิ่นกินหญ้า ในลงสางครับ อากาศกำลังดีตอน ค่ำๆครับ ประมาณ 4-5 โมงอะ 5 โมง <laughs> นี่ล่ะ งาม อุ้มบุญ แซ่บบ่ ยังกินได้อยู่ ครับ ข้าวมันไม่ไข่ ทำงานมีตังครับ มีสเวไป หลายๆหม่องครับสเวไปเรื่อยๆครับ นี่ น้องมีตังเป็นหมู่กับแม่ขายเป็นจังไดเจ้าฝนตกแห้งบ่ บ่แห้งแล้ว
บ่แห้งดอกฝนค่อยๆ
ฝนดิน
ฝนตกไม่แรงเลย
ตังละ มาเป็นกำลังใจให้แม่ไข่ครับ ไปเอาไปแวะบ้านข้างๆเมืองคนครับ ไปเบิ่งแม่ ไพลิน ไพออมสินไพเงิน พี่บุญคล้อง อยู่ข้างๆกันครับ สั่งตัดหญ้ามา มาแล้ว มากิน โอ้นี่อาหารเพิ่นอาหาร ช้าง แบบนี้เป็นการระบาย กินแต่หญ้ากินแต่อ้อยกินแต่สับปะรดกะ กะละข้าว นะครับ ไก่กะลิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ครับ นี่ก็พ่อสำราญครับพ่อสำราญ มันอยู่
วันนี้อากาศดีครับฝนตกโอ้เย็นหน่อย
ตรงข้ามกัน ฝนตก ใจดีดีใจ
เย็นหน่อยเย็นหน่อย
ดีใจเนาะ
ตก2 วันแล้วครับ
เป็นยังไง ยากยุ่งยากไหม
ยุ่งยากสักหนึ่งหน่อยหนึ่ง
ควานก็ไม่อยู่เนาะ
ควานไม่อยู่ควานเขา ยังทำอะไรไม่ได้ทำงานหนักไม่ได้
จัง ทำงานหนักก็ได้เนาะ
รักษาตัวอยู่
พ่อแก๊สนะครับพ่อแก๊ส
นี่ออกจากหมอนะครับออกจากหมอมาอยู่บ้านแล้วครับ
ครับ จะมาพักพื้นที่บ้านพักพื้น เดี๋ยวจะถ่ายน้องๆช้างให้ดูนะครับนี่แม่กุ้งนะครับ แม่กุ้งสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แม่คอยมา support ให้มาดูแลนะครับ มาดูแลความเป็นอยู่ที่ บ้าน พี่บุญคองนะครับ นี่ไง แม่ไพลิน แม่ของบุญคองนะครับ พี่บุญคอง เด็กชายเปตอง ไก่เจ้าคือเห่าแต่ไก่เจ้า เอามีตังค์กันมานำเขาอีกโอ้ย
มีตังค์มาดูบุญคลองว่ะ มีตังค์มาเล่นกับบุญคลองว่ะ บุญคลองวันนี้มีตังค์เลยบุญคลองวันนี้หน่อย
บุญคอง
จุ๊บหน่อยแล้ว บุญคลองยืนตากฝนตากแดดอยู่ไม่มีร่มอยู่บุญคลอง บุญคลองวันนี้หน่อย
นี่พี่บุญคองครับ นี่แม่ของ บุญคอง แม่ไพลิน อีกเชือกก็ทองเงิน เอ้ยพายเงิน อีกเชือกก็อยู่ข้างสระ นะครับพายเงินที่เป็นประสบอุบัติเหตุนะครับเนี่ย สภาพดีแล้ว เหมือนจะ พายเงิน หาวหาวหาวอยู่ มันเป็นอย่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงหมอตรวจเช็คเรียบร้อย แม่ นี่แม่ไพลินนะครับแม่ของบุญคอง พายเงินที่เคยล้มอยู่ บริเวณนี้นะครับ ล้มแบบว่า น้องเขา เคยเป็น พ่อพาย แก่ตัวมาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เหมือนคนแก่ แก่ตัว เหมือนคนแก่นะครับ ก็ไม่ดูแก่แต่ว่าสภาพร่างกายเขาไม่พร้อม ประมาณนี้นะครับ เหมือนหนุ่มแต่ไม่หนุ่มนะครับอายุเยอะแล้ว ประมาณ40 50 60ได้อยู่ โดนฝนนะครับโดนฝน โดนฝนก็มีอาการคึกคักหน่อย ไปดูบุญคองกัน คองบุญคองหาวไงเลย นี่ครับกวน เจ้าของเอง เจ้าของเอง
เราเห็นมีตังค์ไม่ได้เลยโอ้มีตังค์ โอ้มีตังค์กัดมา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 
นี่ครับ ยังได้เอาอันนั้นว่าสร้างหาขา
มา
<laughs>
มา
วันนี้มาเยี่ยม พี่บุญคองนะครับพระอุทพพี่น้องมา ดูนะครับ
มา
คึกใหญ่เลยถูกฝนถูกฝน ไม่ใช่9 นิ้วแล้วนี่12 นิ้ว
มา
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
8 ปีแล้วครับ
8 ปี
ผม8 ปีครับ
หนุ่มหล่อครับ คึก อาบน้ำให้เข้าที่นอน พ่อควานก็ดูแลอย่างดีนะครับพ่อควาน สำรองเจ้าของเองนี่ <laughs> ดูเอง พ่อออมสินก็อยู่ข้างสระนะครับ สวยงาม มันไม่เล่นง่าย
งาม
วันนี้ขอบคุณพี่น้องมากๆเลยครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้องมากๆก็จบไลฟ์ ไว้เพียงแค่ไม่ใช่ไลฟ์เลย เป็นคลิปเนาะ ขอโทษพี่น้องด้วยนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ